ปัญญาแทรกเตอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่กำลังรับชมอยู่นะคะ วันนี้เรามีสินค้าเข้าใหม่มารีวิวค่ะ เป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้ามือสองนะคะ รุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ เป็นรุ่นยอดนิยมที่คุณลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ รุ่นนี้ ตรวจเช็คให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มีอุปกรณ์ให้นะคะ สองชิ้นค่ะ เป็นชุดใบมีดดันดินคานล่างนะคะ และผานบุกเบิกค่ะ ยางนะคะ ปรับสภาพให้นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตรวจเช็คจุดรั่วซึมให้แล้วนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าเก้า ค่ะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าๆชั่วโมงนะคะ สนใจก็เข้ามาดู เข้ามาชมทดลองขับที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด ค่ะ เดี๋ยวจะทดสอบการใช้งานของรถให้ได้ดูกันค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะกับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ คันนี้เป็นรุ่นปรับฐานล้อได้นะคะ สนใจก็เข้ามาชมเข้ามาทดลองขับที่หน้าร้านได้ค่ะ พิกัดร้านอยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี ซี พี บ้านท่าค้อ ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีให้เลือกให้ชมกันหลายคันนะคะสำหรับรุ่นนี้สนใจก็เข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ หรือจะ แนะนำคนที่รู้จักมาซื้อก็ได้นะคะ ทางร้านมีค่าแนะนำให้ค่ะ มีบริการจัดส่งให้ด้วยนะคะ สนใจก็รีบๆเข้ามาชมเลยนะคะ รถเข้าใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ